ครับสวัสดีครับ
เราทุก
วันนี้เราก็มี
เรื่องปฏิบัติ
หมอนสำหรับรองคอหรือว่าใช้ดันคอนะฮะอันนี้เราก็
ควร
ซื้อมาประมาณ80กว่าบาทนะฮะ
อายตนะ
ก็ลองใช้ดูแล้วก็รู้สึกว่าดีนะฮะมีความ
อาตมาใจไม่สบายใจ
ทนทานดีอยู่ฮะ
ชอบไป
ตัวด้านนอกของเขานี่ก็เป็นกำมะหยี่นะฮะสังเกต
ให้มันรู้จัก
จะเป็นกำมะหยี่
ดีกว่า
ทั้งสองด้านนะฮะ ตรงช่วงนี้จะเป็นผ้านะฮะเป็นผ้าล่มแล้วข้างในจะเป็นถึงจะเป็น ยางที่สำหรับ
เกิดขึ้น
พองลมนะฮะ
ดังนี้เป็นผลงาน
ด้านนอกนี้ก็จะเป็นผ้าล่มหนึ่งชั้นก่อนนะฮะ นี่กำมะหยี่ นะฮะ ก็จะมีตัวสูบลมนะฮะ อันนี้สำหรับคลายลมออกนะฮะ
สร้างประโยชน์ตนและสร้าง
อันนี้ก็ไว้สำหรับ
ชื่อว่า
ล็อกลมไว้ไม่ ให้รั่วออกได้นะฮะ
อาตมาเคยสอน สิ่งที่ควรทำนั้นก็ไม่ค่อยอยากจะท
ด้านหน้าเขาก็จะมีลักษณะเหมือนตีนตุ๊กแกสำหรับล็อกก็ได้นะฮะ
ำทำอะไร เคยพูดก็พูดไปก็ไม่เกิด
อันนี้เราก็ใส่ที่คอแล้วก็สามารถล็อกก็ได้หรือไม่ล็อกก็ได้ครับ
ปาก
เพราะว่าของเขานี่ พอสูบลมแล้วเหมือนว่าจะแน่นดีอยู่นะฮะ
จะไม่ดี ทางหาย ฉันไปแล้ว
แข็งมากนะฮะ
อร่อย หรือบางคน
อันนี้เราก็สามารถจะปรับลมให้อ่อนได้นะแล้วก็ปล่อยลมตรงนี้นะ
ก็ไม่รู้เรื่อง มันก็เป็น
อันนี้ก็จะออกแล้ว
ที่แก้ แก้ออกให้แก่การ
ก็ เราตามชอบเราเลยนะฮะสำหรับการปรับลมนะฮะ
สมัยก่อนอาตมา
ถ้าว่าเรานั่งรถไกลๆเราก็ใส่ไว้ก็ดีนะฮะรู้สึกว่าคือเขาสามารถจะปรับให้แบบ แน่นได้นะฮะเขาจะ
อาตมา
มีความสูงนะฮะถ้าทั่วไปก็คือจะเตี้ยๆนะฮะจะบาง บางทีจะ
รัก
บล็อกคอได้ไม่เต็มที่นะฮะ
ไม่ได้คิดว่าอันนี้ทำให้องค์นั้นไม่ได้คิด ทำ
นี้สำหรับคนที่คอเมื่อยล้าก็ใส่สัก10 นาทีหรือ5 นาทีก็ช่วยได้นะฮะ เวลา ก้มนานๆอะไรเงี้ยนะเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยนะ
ตั้ง น้ำใช้
นี่เลยก็ทำไว้ให้ดูนะเผื่อใครสนใจนะฮะซื้อมาใช้
พวกนั้นไม่รู้จัก
ก็น่าใช้อยู่นะฮะ
เพราะเขาไม่รู้จักอันนี้เรา
ครับ
ทำแล้ว
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
มันภูมิใจเหลือเกินมันดี